ท่านครับ kantai collection มันคืออะไรเหรอครับ อันดับแรกมันเป็นเกมบนเบราว์เซอร์เลยล่ะ เนื้อเรื่องก็คือโดยการเอาเรือรบทุกประเทศนั้นนะมาเป็นสาวน้อยโมเอะยังไงล่ะ มันดังพอจนไปทำอนิเมะเลยล่ะ
朝の光眩しくて Wake up.
แต่ฉันยังไม่ได้ดูเลยล่ะ
ก็ได้ไปดู
แล้วท่านทำไมถึงไม่ดูล่ะครับ กูเกลียดยูดาจิไอสัตว์คำว่าป้อยอ่ะ มึงก็พูดลายแม่งแท้
ぽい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 。
แต่พอกูไปเล่น World of Warship สัตว์ พิมพ์แต่คำว่าโป้ยเนี่ยเป็นอะไรกับโป้ยกันกันหนาแม้กระทั่ง RV เนี่ยลูกอีห่านี่ แต่ฉันชอบนันเรสเนี่ย
パラショーレディのです。
นาโดเดสนาโด
終わりだ。
อันนั้นมันอัสเล
<laughs>